สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบอกเรื่องของ แปด เคล็ดลับค่ะ ที่จะช่วยคุณนะคะ ตื่นเช้าขึ้นค่ะ คุณเป็นคนที่ตื่นสายหรือเปล่าคะ คุณรู้สึกว่ามันแก้ไขไม่ได้สักที ตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากจะลุกออกจากเตียง แล้วก็พอนาฬิกาส่งเสียงปลุกนะคะ คุณก็จะดับมันแล้วก็หลับต่อค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะกำลังทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอยู่กับตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน เราอยากจะให้คุณอ่านบทความนี้ค่ะ เพราะว่าเรานะคะมีเคล็ดลับมาบอกกันค่ะ การตื่นเช้านะคะเป็นสิ่งทำให้คุณทำงานได้มากขึ้นค่ะ ถ้าคุณนะคะตื่นเร็วขึ้นกว่าเดิมเพียงหนึ่งชั่วโมง คุณก็จะได้ทำอะไรหลายๆอย่างโดยที่ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ แล้วก็คุณก็จะเห็นได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จแทบทุกคนค่ะ มักจะตื่นเช้าเสมอนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญค่ะ ที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าคุณควรจะทำอย่างไรดี ถ้าอยากจะตื่นเช้าให้เป็นนิสัยค่ะ หนึ่งนะคะ ตื่นให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพียงหนึ่งนาทีค่ะ และทำต่อเนื่องทุกวันค่ะ การเริ่มต้นที่เหมาะสมนะคะ ก็คือค่อยๆปรับเวลาตื่นนอนค่ะ สมมุติว่าคุณเนี่ยตื่น แปดโมงเช้าเป็นประจำนะคะ แต่ว่าเป้าหมายของคุณก็คืออยากจะตื่นให้ได้ประมาณ หกโมงเช้าค่ะ คุณก็ต้องปรับเวลาทีละเล็กทีละน้อยนะคะวิธีการก็คือปกติคุณตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ แปดโมงใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณอยากจะตื่นตอน หกโมงค่ะ ก็เพิ่มให้คุณนะคะ เปลี่ยนเวลาเป็น เจ็ดโมงห้าสิบเก้า นาทีในวันแรกค่ะ และก็ เจ็ดโมงห้าสิบแปด นาทีในวันที่สอง เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ด นาทีในวันที่สามค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ วิธีนี้นะคะอาจจะใช้เวลาสักหน่อยค่ะ แต่ว่าการใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงนิสัยเนี่ยก็ยังดีกว่าไม่เริ่มทำอะไรเลย จริงไหมคะ สองค่ะ กระตุ้นตัวเองด้วยความสำเร็จเล็กๆนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรัดเกินไปค่ะ ถ้าคุณอยากจะตื่นให้เร็วกว่าเดิม สอง ชั่วโมง สิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่การฝืนตัวเองให้ตื่นเร็วขึ้นมา สอง ชั่วโมงในทันทีค่ะแต่คุณนะคะต้องค่อยๆปรับเวลาทีละเล็กทีละน้อยค่ะ แล้วก็การตื่นเนี่ยให้เร็วขึ้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ถ้าคุณทำสำเร็จก็ค่อยๆก้าวไปตั้งในขั้นต่อไปค่ะ การทำสำเร็จทีละขั้นแบบนี้นะคะ จะกระตุ้นให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่ามีโอกาสอย่างมากค่ะ ที่จะไปล้มเหลวนะคะ ในกรณีที่คุณรีบเกินไปค่ะ และนั่นก็อาจจะทำให้คุณท้อแท้ได้ด้วยนะคะสามค่ะ ทำตาม ทำไปพร้อมๆกับคนข้างกายหรือว่าเพื่อนของคุณค่ะ คุณลองตกลงกับเพื่อนหรือว่าแฟนของคุณก็ได้นะคะ ให้ตื่นพร้อมกันค่ะ วิธีนี้ได้ผลเพราะว่าการตื่นเช้านะคะ เป็นการรับผิดชอบต่อ เป็นการรับผิดชอบของคุณค่ะ ถ้าคุณทำไม่ได้นั่นก็หมายความว่าคนอื่นก็จะผิดหวังในตัวคุณ นอกจากนี้มันยังมีผลทางชีววิทยาด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องทำในตอนเช้าคือตื่นเช้าพร้อมกับคนอื่นนะคะ ร่างกายก็จะปลุกคุณขึ้นมาโดยอัตโนมัติด้วยค่ะ สี่นะคะ ปรับสภาพแวดล้อมให้คุณตื่นได้ง่ายขึ้นค่ะ ทำได้หลายวิธีนะคะ เช่น การวางนาฬิกาปลุกไว้ไกลๆค่ะ คุณจะได้ลุกจากเตียงเพื่อไปดับมัน การตั้งเครื่องทำกาแฟไว้นะคะ เวลาคุณตื่นก็จะสามารถดื่มกาแฟได้ในทันทีค่ะ เปิดม่านไว้นะคะ แสงแดดช่วยทำให้คุณอยากตื่นมากขึ้นค่ะ ลองหาวิธีที่เหมาะสมกับคุณดูนะคะ ห้าค่ะ แก้ปัญหาต่างๆที่ทำให้คุณตื่นเช้าไม่ได้สักทีค่ะ คุณลองคิดดูสิคะว่าอะไรคือปัญหาที่ทำคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นะคะ เช่นคุณหลับน้อยเกินไปจนไม่อยากตื่น หรือว่าห้องมันเย็นเกินไปจนคุณไม่อยากลุกออกจากเตียง คุณต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ก่อนค่ะ ไม่งั้นคุณก็อาจจะทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จสักทีนะคะ หกค่ะ หาเหตุผลที่ต้องตื่นเช้านะคะ ถ้าคุณมีเหตุผลที่ดีพอในการตื่นเช้าค่ะ คุณก็จะลุกขึ้นมาจากเตียงโดยไม่อิดออดนะคะ หลายคนที่อยากตื่นเพราะว่าอยากพัฒนาตัวเองค่ะ อยากให้เวลาในตอนเช้านะคะ มีความหมาย ถ้าคุณเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็จงยึดเป็นเหตุผลเอาไว้ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่ามันต้องเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณพึงพอใจที่ได้ทำมันค่ะ อย่ากดดันตัวเองนะคะ ด้วยเหตุผลที่ไม่เหมาะ เช่น คุณไม่ชอบวิ่งเลย แต่ว่าคุณอยากตื่นเช้ามาวิ่ง อย่างนี้มันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะ เจ็ดนะคะ ติดตามความก้าวหน้าค่ะ ลองใช้ปฏิทินเป็นตัวช่วยดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตื่นเช้าในวันนั้นค่ะ ก็ให้ทำเครื่องหมายเอาไว้ วันไหนตื่นไม่ทันก็ห้ามทำนะคะ และคุณก็ต้องพยายามให้มีเครื่องหมายต่อเนื่องกันมากที่สุดค่ะ มันจะทำให้คุณเห็นถึงความก้าวหน้าของตัวเองนะคะ และไม่ทำให้ท้อแท้ง่ายๆค่ะ คุณคงไม่อยากให้การเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณมันขาดความต่อเนื่องใช่ไหมคะ แปดค่ะ อย่าบอกว่า อย่าบอกตัวเองว่าไม่ใช่คนตื่นเช้าค่ะ เรานะคะแบ่งคนออกเป็นสองประเภทง่ายๆค่ะ ก็คือคนที่ตื่นเช้านะคะ ใช้เวลาส่วนมากในตอนกลางวันค่ะ แล้วก็กับคนที่ใช้เวลาส่วนมากในตอนกลางคืน ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณต้องลบล้างความคิดที่ว่าคุณไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตตอนกลางคืนค่ะ หรือความคิดที่ว่าคุณเป็นแบบนั้นไม่ได้ การเปลี่ยนความคิดที่ว่านี้นะคะ จะช่วยคุณไม่ล้มเลิกความพยายามที่จะตื่นเช้านั่นเองค่ะ จงจำไว้นะคะว่าการตื่นเช้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนนะคะ คุณก็จะต้องปรับตัวไปเรื่อยๆค่ะ และถ้าคุณทำมันสำเร็จชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะคะ และคุณก็จะทำงานได้มากขึ้น และมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นตอนนี้ก็ยังไม่สายนะคะ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำตามเป้าหมายที่วางไว้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์สำเร็จ ดอท คอม นะคะ ซึ่งเราก็นำข้อมูลนี้มาฝากกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีพลังในการที่จะลุกขึ้นทำตามในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจนะคะ ส่งพลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ